วันนี้
มันยังมีเลยแบบว่าแต่
MeeKhao เราจะมาถ่ายทำโปเกมอน
เออ
TCG Trading
นะ
ออนไลน์
เดี๋ยว
พรุ่งนี้เข้าร้านไหม
โคตรร้อนเลยอากาศ
จะมาเจอกันระหว่าง
พี่แบงค์นี่ออกยัง
มังกรดำและมังกรขาว
เดือนหน้าอาจจะ
เสียงดังหน่อยนะครับ
เอาอย่างนี้ กูมีเงินแหลกแหละเมื่อวาน กูรวย กูจะแม่ไปตั้ง5-6 พัน
ไม่มี
แล้วแม่ขอกูเพิ่มอีก อันนี้ให้หมื่นเลย
เมื่อไหร่คนจะเล่นดีๆสักที
กูให้เป็นดอลลาร์
ผมเล่นดีตลอด แต่เด็กมันไม่ดีด้วย
ใจว่ะให้เป็นดอลเลยว่ะ
หนักกว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ย
สองใบแล้วสินะ
ก็ใส่เยอะอยู่นะ
ช่างน่าเศร้าจริง
อ้อมงาตอม
ก็ไม่ใช่การที่ใส่แค่ใบสองใบ
เพื่อกูไง
ทำเป็นอีวีไปได้
มึงหัวเราะแต่กูไม่มีดาบไอ้เหี้ย
ไม่รู้อีบุยไม่อีบุย
ได้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มียัง
เออมีละ
ไอ้เหี้ยโค้งกันด้วย
เอ้ยลืมมากกว่าเลือกว่าเริ่มก่อนเลยหลัง
อันนี้บอกว่า มึงบึ้งไม่ได้แต่มัน
เจ็ด
มันบอกว่า
7เหรอ อะไรมากมากกว่า7
8
ใช่มันเป็นคนที่กลาง
17เอ้ย
เลือกว่าไงครับ
เริ่มก่อน
ทีสองยูสอง
ทาปูบูรู
เข้าใจคำนี้ว่ามันบอกว่าเมื่อ
เข้าเทิร์นจั่ว
คุณมันของเก๊
ทำ
ผมมาของแท้ครับ
เดอะโบดูโร
งงๆนิดๆใช้ทิ้ง จั่ว4ใบ
กัดสับกูดิกูปวดเทพ มือกูดีกว่ามึงอีก ดับเบิ้ลดอก
เป็นเหี้ยอะไร
ไป
ใช่จั่วไว้นึงจั่วไว้นึง
ไม่ใช่
ด่าไปสันขวาน
ตัดหวานไอ้สัตว์ไปที่คอ
โอ้โห แป๊บหนึ่งครับคิดก่อน
ไอ้บัฟฟาโล
ครับผม เฮ้ย
มึงชอบว่ากูมันจะตีแล้วชาร์จจั่ว
งั้นผมจะไม่ว่าพี่แล้วนะครับ
คุ้มแล้วสบายแล้ว
คุ้มแล้วเหรอครับ
เทคบอกว่าถ้าเมื่อกูใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
โอเค
คุณเสร็จผม
พี่ข้างนอกรถตู้สีดำรออยู่
เอา มาวะ
เฮ้ยกูเห็นมีเลเซอร์กูจอดหัวมึงอยู่
30บวกกูคุย50
ว่ามึงจะโดนคนแรกว่ะจริง
โห 50ไม่ตายหรอกเข้าเทิร์นจั่ว
ระงับอารมณ์หน่อย
ใช้เขาจั่ว 3ใบ
ไม่ เหมือนล่าที่มึงไป
ดอลลาร์สิบเวยเฮีย
บอดี้คอ
คนน่ะไม่รู้จากความสามารถในการจั่วของผม
อะไรวะ
มึงเตรียมตัวตายไอ้สัสเฮ้ยใช้พลังของ
บ่นพร่ำเพรื่ออะไร
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
1 ล้านซิมบับเวพี่เลย
เตรียมตัวตายเนี่ยคือเป่ามึงไม่เปลี่ยนร่างก็ทีมตาย
ตีเลย
เท่าไหร่
30ฮิว30 เว้ย
เซ็ต ฟันเวท
งงสิ
กูจะฟันเวทลงมาเลย
บ้านอ่ะ
เซ็ตมันเป็น
เข้าเทิร์น
พลาดแล้ว
ซิมบับเวจบไม่จบใช่ไหม
เจอวุฒฮอนกับวุฒฮอน
เล่นไอ้เหี้ยเล่นก่อนเล่นก่อนใจเย็น
เห็นมันบอกว่าเมื่อทำนะ แต่มันก็ได้ ติดอยู่มันบอกเมื่อทำ
พลังท็อปเด็กว่ะ
กูไปอ่านมาหมดละกูไปถามพี่
ได้
ฮะอ่านที่ไหนกูอ่านเมื่อวาน
ได้กูโดนมา กูโดนมากูเล่น
มันบอกว่าเมื่อทำ
ตอนกูเล่นอะไรเทกูโดนมา
เมื่อถาม
กันกูก็โดน
เมื่อถามมันบอกเมื่อถาม
เอาเลยไหม
อ่ะเข้ามัน
ยิงไม่ได้
อ่ะยิงไม่ได้เจ็บสอง
สตอมชาร์จบูม
เทคมันบอกเมื่อทำ
เอามึงไม่มีการเจ็บไรเหรอ
ลาไก่คาโปบูลูลู
เทคมันบอกเมื่อทำ
กูถามเลยกรอบมึงโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
เธอหน้าก็จั่วลิเลียไง
อะไม่นะ
เฮ้ยสัตว์
นะ22หัวยี่ติ่งแตกกันดิ
หนังการ์ตูนปะเนี่ย
25 บาทหรือว่าเท่าไหร่
120
โซแห่
หยิบหนึ่งใบ
25 บาทหรือว่าเท่าไหร่
ลิเลียไงล่ะ
เฮ้ย
โอ้ซิมบับเว
เข้าทันตัว
เวก็มาอีกรอบเดียว
อะไรซิมบับเว
เทคเมื่อแตกตบหัวจิต30 ที ชุดลงมืออะไรตบเก่ง
เฮ้ยมึงซื้อมาในราคา30 ล้านซิมบับเวอ่ะ
ยิงก็ใส่บอล 4 ใบ
อ๋อ 50 เหรอ
ยอ
โอ้จอโมอ่ะ
บอลไหน
ยอ
เดี๋ยวตี40ได้ขุดจี้มาแปะ2 ใบ
ชาร์จแอนดอเพื่อน
มึงต้องแบบนี้ชาร์จ
แปะไปหมดเลย
เอ๊ะมันชื่อด่าว่าอะไรนะลืมชื่อแล้ว
เข้าเทิร์น
ไม่ใช่
สตอมชาร์จ
กุลาภาษากุลาภาษา
ปากมัน
อยู่ในเบสเนี่ย
มีลำโพงติดอยู่กันเหรอ
ลำโพง V3
เธอแดกเสร็จก็ไปส่งให้ต่อ
แบบเขา
เฮ้อ
นั่งอยู่
ดินจาผู้ไม่มีวันตาย
โต๊ะเดียวฮะ
ไอ้
โอ้โหเลือดเยอะจังวะ
ใช้พลังซิมบับเวให้คุ้มเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
GX มันทำอะไรนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ตี 50 แรงตามจี้พืช
กินเดียวกันไอ้สัส
ใช่แค่นั้นแหละ
อีเวน
อ่ะไปไม่รู้ว่าไงฟาร์มดอก ไม่ต้องฟาร์มดอก จะตีแล้วยิงไม่ได้ยิงสองยิงสอง
โอเค
เมื่อถาม
เท่าไหร่ 120ปะเนี่ย
ถ้าฮิวไปมันก็จะ
เมื่อ ชีวิตกระโดด
50 15 20แล้วจี้ก็ตาย
หนึ่งละ
อ๋อมีที่นั่นเชียร์
อีกรอบอ่ะ
120
ถึงเท่าไหร่ละ
ธรรมชาติลุงทันไงล่ะ
อ้าว
ผ่าน
5,000 5,000หนึ่งที
ตลกปะเนี่ย
เท่าไหร่นะ2 3 double
นี่ไม่ได้ยัดจี้เท่าไหร่
double
ใช่ไหม
อันนี้3อันนี้2
อันนี้70 70ใช่ไหม
double double 11 11ไอ้ที่2ที
ฮิวถ้าตี 120จะได้ฮิว30
ไม่โดนไม่โดนดอน
70 บวก 190
ใช่ไม่โดนสนามไม่โดนดอน
เออ
เหลือ90
เหลือ90 เท่านั้น
ไม่ มึงดู กัดไม่อยู่สัตว์เล่นได้
เลือดเหลืออะไร
skill
เลือดเหลือ120ก็หยิบ2ใบ
อ๋อขึ้นก่อน
นี่คนโดนวันนี้ก็คือยังสี่อยู่คนตอนไม่แข่งครับไม่โดนวันนิ่งด้วย
หนีฟรีครับ
ไม่ได้หาไม่เก่งเนี่ย
120ก็ตายฮะ
ตัวใช่ป่ะ
ธรรมชาติลงทัน
การโกยการพี่แล้วนะ
เฮ้ย
แม่
ผ่านครับ
ได้จำเทคทุกตัวได้จากชัดเจน
จะตีแล้วครับ
เข้าเทิร์นจั่ว
ปืน
การตีเปิด
ตองชาร์จไงล่ะ
พี่รู้ว่า
ชาร์จ
ความรู้สึกผมเป็นไงผม
อ้าวลืมสตองชาร์จ
ใหญ่เว้ยตีไม่โดนแม่งใบผมกินทิ้ง
โอ้ ผมลืมสตองชาร์จ
ความรู้สึกเป็นไงรู้ว่า
ไม่เป็นไรครับคนเราลืม
เหี้ย
เดี๋ยวคลิปจบไวครับ
โอเคโอเค
รู้สึกตอนนั้นไม่
เปิดไปหนึ่ง
การมันบอกมันใบใช่ป่ะไม่ถามอ่ะ
ไม่ใช่เข้า
พอดีเด็กมันเร็ว
การคู่กันยิงไงมันก็หา
เร็วจริง
ปืน
กด over turn ใหญ่เลยนะเว้ย
เฮ้ย
9,000
แท็ก
ด็อกเตอร์คุยโจทย์2ใบ
สัตว์
นี่เพิ่งลง
แชร์ มันบอกว่าแชร์3,000นักกระดาษและจะแจกเพนเทคทั้งสนาม
ก็ตี15,000โอ้โหไอ้สองด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวยังอีกรอบหนึ่ง
กูลงกันนี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ร้านก็ไม่ใหญ่นะ
กูโด
เครียดเลย
คุณต้องชินนะเวลาคุณดูคลิปช่องผม ผมจะรู้สึกว่าแบบ รำคาญว่ะ
ผมก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นอย่างนี้หรอก
ไปแรกกูเปิดมากู
แต่เราไม่มีพื้นที่ส่วนตัว
เฮ้ยมีอะไรแบบร้านปิดเร็ววะ
ได้ ทำเหี้ยอะไร
มันบึ้งไม่ได้ด้วย
ตีเท่าไหร่ครับ
คิดก่อนครับ
ห้ามเลย
ชักห้ามไป
ตี 40บวกคุย60แล้วก็ได้8ที่2ใบ
ทำได้ ไม่
88
เว้ยไม่ลงไป
คุณไม่ยอมใส่
ใส่ห้าปุ๊บแล้วมันไม่หายเลย
ดัมเบลไงล่ะ
ก็ผมไม่มีอะครับหาไม่เจอ
ก็คนญี่ปุ่น กูเซ็ตได้อีกใบนึงไม่ใช่เหรอ ไม่
ไม่ตีกูไอ้สัตว์สี่ใบไม่ใส่
ได้
เฮ้ยมีเซ็ตใส่20ใบแล้ว
ถ้าธรรมดาตี120อ่ะ
เป็นเวนอม
คือถ้าเธอ
ตี120ฮิว30เหมือนเดิม
ตีไป
ตองช้าก่อนเดี๋ยวลืม
เซ็ตก่อน ก็จะได้ ป่ะรู้ป่ะว่าทำไมเธอแรกอ่ะกูไม่เอาสี่ เพราะกูลงมากูเปิดเบียร์กูแปะงั้นกูโดนใบ อย่างเงี้ย
เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะตีข้างเหรอ
เออ
ฮะ ระเบียบไอ้สัตว์
เก็บแล้ว
อาจจะยังได้ได้อยู่ แต่จริงๆไม่ตาย
เฮ้ย เดนจิมูชิ
ทั้งเทิร์น
โอ้ย
ทับคน สามคน
อ่า เดี๋ยว
ดูก่อนระเบียบบ้าง
กด GX ฮิวไปมันก็ GX สวน120พอครับธรรมชาติลงทัน
เฮ้ยมันมือตี
คุณเท่าไหร่อ่ะ60ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ทันแล้วครับพี่
ผ่านครับ
เข้าเทิร์นจั่ว
นี่
พลัง top deck
กูก็ตีเข้า
บ้าปะวะ
เปิด Power of Top Deck
แยก
is Top Deck Power
บวรสอง
ไม่ตีจากดาบ
บวรสองครับบวรสอง
เฮ้ยดาบแสงอาทิตย์
ตายปะ
120ฮิว30
120ตรงไหนครับ
140ครับ
ห้ามระเบิดห้ามลดห้ามยก
โอ้โหอย่างแรง
อ่ะ
ถ้าคิด
เข้าเทิร์นจั่ว
ผ่านแล้ว
แต่ล่างเนี้ยแต่แค่ล่างนี้ห้ามมีแล้ว
แล้วต้องไปอุ้ย
บวลสอง
เหลืออะไร
มันลง
เหลือ120
ล่างเนี้ยมันมีระเบิด
100
แต่ล่างนี้
120
ไปหยิบ2ใบก่อนลืม
อ๋อ
มันแล้วแต่ว่า
3,000 คีเค
Power of Top Deck
5,000 พีเค แล้ว ตีแล้ว
เนี่ย
บวก8,000ทั้งกระดาษ
กองชาร์จ
เท่าไหร่
25
25 8 6 7
จดจี้
5 5
สอง
26,000
120ครับ
ตายเขา
หยิบกี่ใบ
อีกที
สอง
เอ้ยผ่าน
26,000
พลัง top deck
เมื่อมึงแตกน้ำมึงจะออกไปด้วย
เหลือเลือดก่อน วันนี้แล้วกัน
ลุทิปเปิลแอคแท็กเพเนเทต
คุณแฟดผม
แจกเพ
เสร็จแน่
ตีตายทั้งตัว
แชร์2ที
เฮ้ย
4 5 6 7
ๆมีตายก็มา
ไอ้นี่ 4 7 7ที
มานี่ ไปเลย ผ่านแล้วไม่มีจี้
แล้วสี่
ไอ้นี่4ที
ไอ้นี่นี่
ใช่เนี่ย
ร่วงไปเลย
โยกเป้าไอ้เหี้ยนี่ก็มีโยกเป้าโยกเป้า
หืม หืม
เอาใหม่ไม่ยอมแพ้พัง เฮ้ยไม่ยอม
โอ้ชิต
ไม่เก่งเจ๋งกูจะเปลี่ยนดาบ
วอนสองแต่ไม่ชนะเหมือนบวอนนะ
ไม่เก่งเจ๋งกูต้องเปลี่ยนดาบ
100
ตาย
จบกันไปนะครับ
โอ้โห จบทันที
จบกันไปครับ
กำลังทำเด็กไม่ถึงขั้น
ระหว่าง
ก่อนไปไกล
ต้องไปฝึกกับวอน
เด็ก เขียวๆกับเด็กเหลืองๆแปลว่าเด็กเขียวเหลืองครับ
เด็กเหลืองๆเมตา บายบาย